ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ Dewalt นะครับ กระเป๋าเครื่องมือคาดเอวนะ ตัวนี้มาตัวใหญ่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวมันจะเป็นตัวเล็กๆ ใส่เครื่องมือได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้คือมาเต็มที่เลยนะ ขนาดใหญ่เลย ชื่อรุ่นนะครับ ดี ดับเบิลยู เอส ที ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ ดี ดับเบิลยู เอส ที สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่ง นะชื่อเข็มขัดด้วยนะครับ อ่าเรามาดูคุณสมบัติเล็กน้อยนะครับ เขาบอกว่าเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ หนึ่งหกแปดศูนย์ denier ขออภัยถ้าผมพูดผิดแต่ว่าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับเขาบอกว่า long lasting durability นะครับก็คือทนทานไว้ง่าย มีช่องเก็บนะครับ สิบสอง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นทรงแบบคือมีมีก้นอะนะครับเห็นไหมครับมันจะมีก้นอย่างเงี้ยนะไม่ใช่แบบทรงแหลมๆลงไปนะก็สามารถเก็บของอะไรได้ค่อนข้างจะดีกว่าอย่างตลับเมตรอย่างเงี้ยก็ใส่ลงไปได้ทั้งอันนะไม่ใช่แบบว่าตูดแหลมๆแล้วก็เหน็บเหน็บไว้อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ตัวนี้มีหูจับด้วยนะครับนี่มีหูจับให้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่คาดเอวอย่างเดียว เนี่ยเห็นไหมครับที่เขาบอกแต่ข้างล่างเนี่ยคือมันมีก้นมันมีก้นที่จะแบบสามารถวางของที่มันมีลักษณะมีความหนาได้ทางข้างนอกข้างในเลยนะ เดี๋ยวมาดูวัสดุนิดนึงนะครับที่เขาบอกเป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ยก็คือส่วนผ้าที่เป็นตารางตาข่ายแบบนี้นะครับก็จะทนทานแข็งแรงตามขอบต่างๆเนี่ยเขาก็จะเย็บนะเสริมมาอีกหนึ่งชั้นนะครับตามขอบนะเพราะว่าตามขอบพวกนี้มันต้องเสียดสีกับเครื่องมือที่เราดึงเข้าดึงออกเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำตรงนี้มาให้ดีนะแล้วก็เย็บมาสองแถวเลยนะนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าอีกแบบหนึ่งนะคล้ายๆผ้ากันน้ำอ่าเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับก็เท่ดีนะครับเวลาสกรีนลงไปเนี่ยมันจะสวยแล้วก็ด้านหน้านะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะแยกค่อนข้างจะอิสระเลยนะมันคือมันไม่ได้ติดตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะอิสระหน่อยเนี่ยเวลาใส่ของใส่อะไรนะครับแล้วก็แยกพื้นหลังกันต่างหากนะครับเอออันนี้ดีใส่ได้ใหญ่เลยมันจะใส่อะไรก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยกำปั้นหมุมใหญ่ๆใส่ก็สบายนะตรงนี้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ด้านในนะครับอันนี้คือตูดแหลมนะครับหนึ่งช่องแล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นช่องเสียบหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องตรงกลางก็กว้างประมาณนี้ข้างในนะครับ กว้างอย่างนี้เลยนะคือใส่สว่านได้ตัวหนึ่งอ่ะนะเดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วก็ด้านบนนะตรงนี้คือส่วนที่คาดกับเข็มขัดใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้ก็ห้อยลงมาเนี่ยตรงนี้ก็ยังใส่ของอะไรประมาณนี้นะแต่เป็นตูดแหลมนะครับนะแล้วก็ส่วนที่เป็นหูจับแล้วก็เป็นเข็มขัดเข็มขัดนี้เนี่ยผมลองคาดให้ดูนะเอวผมเนี่ยประมาณสี่สิบหกนะดูว่าคาดได้ไหมนะถ้าผมคาดได้ทุกคนก็คาดได้นะตรงด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับเสียบเครื่องมือนะครับแบบใช้เร็วๆนะเสียบยาวๆหรือว่าเป็นเครื่องมือที่ยาวนะยาวเกินที่มันจะอยู่ในนี้นะครับก็มาเสียบในนี้ได้นะครับเนี่ยเป็นช่องประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องเล็กๆนะใส่พวกดอกไขควงหรืออะไรพวกนี้นะครับที่แบบว่าเป็นช่องเล็กๆนะปากกงปากกาไม่รู้ได้หรือเปล่ามันสั้นอาจจะเป็นพวกอะไหล่เล็กๆน้อยๆนะครับในตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนะแล้วก็มีอันใหญ่นะเป็นช่องใหญ่นะครับทะลุออกไปก็เสียบอะไรที่แบบเป็นยาวๆได้ส่วนด้านนี้นะครับตรงข้างกระเป๋าอันนี้ก่อนนะเนี่ยก็จะมีช่องเล็กๆอีกสามช่องนะครับสำหรับเกี่ยวอะไรก็ได้ตัวนี้นะครับเอาไว้คล้องกับพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกค้อนเป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กนะครับแล้วก็ยึดอย่างดีเลย เห็นไหมครับคือโดยรวมเนี่ยขนาดมันค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่เกินไปสำหรับการจะพกพาไหมผมว่าไม่นะโดยเฉพาะเข็มขัดที่เขาให้มาเนี่ยคือมันใหญ่เพียงพอนะครับแล้วก็เส้นหนาเลยเนี่ยแล้วก็รูแข็งแรงนะครับย้ำด้วยตักไก่เลยนะครับก็คือแข็งแรงไม่ไม่รูไม่เปื่อยแน่นะครับแล้วก็ผ้าโคตรจะแข็งเลยทนมากนะครับส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้ ราคานะครับเท่าที่ผมเจอนะมีอยู่ร้านเดียวนะครับแล้วก็ยังไม่มีจำหน่ายด้วยนะครับแต่ราคามาแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับรู้สึกว่ากลางๆเดือนตุลานี่น่าจะขายได้แล้วนะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงเมื่อไหร่นะครับถือว่าเป็นราคาดีมากนะเพราะว่าตัวเล็กๆที่ผมรีวิวไปอะนะครับมันก็ตั้งแต่ประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าร้อย คือมันอยู่ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือต่อจากตัวนี้ก็คือใหญ่กว่าไซส์พวกนั้นเยอะมากนะครับอยู่ที่ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าคุ้มนะครับผมบอกเลยคุ้มมากนะครับกับวัสดุที่ได้แล้วก็นะออปชั่นออปชั่นที่เขาให้มาเดี๋ยวเราไปลองใส่ของกันดูนะครับไป อ่ะโอเคอันนี้เป็นแบบของคร่าวๆนะครับที่ผมลองลองหยิบมานะครับดูซิว่ามันจะใส่อันนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็จะทดลองให้ดูอย่างเช่นสว่านนี้นี่คือสว่านปกตินะสว่านกระแทกนะครับใช้ปกตินะครับแล้วก็ตัวไขควงกระแทกสั้นๆดูซิว่านะครับมันจะใส่ได้แบบไหนบ้างนะครับอ่ะผมจะลองสว่านดูก่อนแล้วกันนะสว่านเนี่ยสามารถใส่เข้าไปทั้งตัวนะคือวางหัวทิ่มนี้ได้เลยแบตโผล่มาอย่างเดียวเนี่ยถือว่ากว้างเลยนะครับหรือถ้าเป็นไขควงกระแทกอย่างเล็กๆเนี่ยตัวแปดห้าศูนย์นะครับของ Dewalt เนี่ยนะครับยิ่งสบายเลยนะครับใส่เข้าไปนะแล้วก็ยังมีที่เหลือจะใส่ตลับเมตรนะสิบเมตรเนี่ย ก็ใส่ได้อีกทั้งอันเลยนะครับแบบนี้ เห็นไหมหรือนะเราไม่อยากใส่เข้าไปตรงนี้นะครับมันกินพื้นที่เราอาจจะแขวนเอานะครับเพราะว่าตัวของเข็มขัดเนี่ยเราก็ ใช้ด้านข้างตรงนี้นะครับก็แขวนเอาก็ได้ เนี่ย แขวนเอาก็ได้แบบนี้ ตัวใหญ่ก็แขวนได้นะ เนี่ย แขวนได้นะครับอ่ะทีนี้เรื่องไอ้ตัวไขควงกระแทกกับสว่านนี้ผมผมข้ามไปเลยนะเรามาดูช่องยิบช่องย่อยแล้วกันเริ่มจากข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจริงๆนะผมอยากเอาไปใส่พวกสกรูหรือไม่ก็พวกน็อตตะปูอะไรเงี้ยที่เวลาเราใช้งานนะเพราะว่าตัวนี้มันจะอิสระใช่ไหมผมว่ามันหยิบง่ายอ่ะหรือถ้าใครคิดว่าเอ้ยใช้ไม่เยอะนะครับข้างหน้าจะใส่ตัวตลับเมตรก็ได้นะครับ ใส่ได้สบายๆนะครับใส่ตัวเล็กไปแล้วก็ที่เหลือเป็นช่องสกรูก็ยังได้แล้วก็ตลับเมตรเองเนี่ยก็สามารถเอามาเหน็บที่ช่องด้านข้างได้นะเหมือนที่เราเหน็บสว่านนะครับก็เหน็บได้เหมือนกัน นะก็หยิบใช้ง่ายนะครับแบบนี้จะตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้นะครับพอกระเป๋ามันใหญ่ปุ๊บพื้นที่ด้านข้างเนี่ยมันก็จะใหญ่ตามนะครับ เนี่ยตัวใหญ่ก็เหน็บได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้อ่ะผมใส่ตลับเมตรตัวหนึ่งนะครับแล้วก็พวกสกรูพวกอะไรต่างๆนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ใส่สกรูเราอาจจะใส่นี่แว่นตายิ่งแก่ยิ่งต้องใช้นะครับไม่ว่าจะแว่นตาใส่ตาหรือว่ากันสะเก็ดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยก็ใส่เข้าไปในนี้ได้นะครับหรือจะเหน็บแบบค่อมๆอย่างนี้นะครับก็ได้ข้างในนะครับก็จะมีช่องเล็กๆก็ใส่ไขควง นะครับเนี่ยใส่ไขควงก็ได้นะเห็นไหมครับหรือคุณจะใส่เป็นคีมล็อกนะครับ เนี่ยก็ใส่ได้เห็นไหมครับช่องตรงกลางมันค่อนข้างจะกว้างอยู่คีมธรรมดาใส่ตรงนี้ ก็ใส่ได้ นะมันมีสี่ช่องหรือจะเอาคีมธรรมดามาเหน็บกับไอ้ ตรงนี้ ติ่งตรงนี้ก็เหน็บได้หรือเป็นเหน็บ คู่กับ ตัวตลับเมตรก็ยังได้นะครับเพราะช่องตรงนี้มันกว้างนะครับทำได้หมดเลยคัตเตอร์นะก็ใส่ช่องว่างตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับแล้วก็ข้างในก็ยังมีช่องแบนๆอย่างนี้อาจจะใส่ฉากสามเหลี่ยมตัวเล็กนะครับก็ใส่เข้าไปได้แบบนี้ง่ายๆตัวฉากเก้าสิบตรงนี้นะครับก็เสียบเข้าไปในช่องนี้ได้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยช่องนี้ปุ๊บพอดีเลย นี่ เก๋ๆเลยแล้วก็ค้อนก็ใส่เข้าไปค้อนโชว์แบบนี้เนี่ยพอใส่ครบทุกอย่างก็ นะใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับน้ำหนักก็เริ่มมีแล้วนะครับเพราะว่าเรายัดของเข้าไปเยอะทีนี้พอใส่งี้ปุ๊บอ้าวเฮ้ยไขควงหรือสว่านยังใส่ได้ไหมยังใส่ได้นะครับเพราะว่าช่องตรงกลางเรายังไม่ได้ใส่เลยเลยเนี่ย คือถ้าในกรณีแบบเป็นนักแบก นะครับใส่ได้เห็นไหมครับสายแบกนี่คือใส่ได้หมดนะครับแล้วแต่เลยนะแล้วแต่เลยเดี๋ยวลองคาดเอวดูแล้วกันนะครับ อ่ะนี่ใส่เรียบร้อยนะครับเนี่ย ใส่ได้นะครับเข็มขัดนี้น่าจะใส่ได้ถึงเอวสักห้าสิบได้นะครับเนี่ยแล้วก็ห้อยของได้สบายๆค้อนก็หยิบจับได้เลยนะครับเห็นไหมครับง่ายใช้เสร็จก็ฟึบเรียบร้อยเท่แว่นหยิบได้นะ ตลับเมตรได้หยิบได้พอดีมือนะครับพอคล้องเอวปุ๊บมันจะอยู่พอดีมือเนี่ยสุดปลายมือจะเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาจะหยิบของอะไรตรงนี้เฮ้ยพอดีนะนี่คือห้อยแบบว่าไม่ได้แบบว่าไปล้างพุงล้างอะไรนะครับในพุงผมอยู่นี่ เนี่ยเฮ้ยโอเคมันจะอยู่ตรงตรงเข็มขัดพอดีหยิบทุกอย่างหยิบใช้ง่ายนะครับเนี่ย แล้วพอเราคล่องมือปุ๊บเนี่ยโอ้โหหยิบสบายเลยเนี่ยหยิบครีมปั๊บ ไม่ฉงไม่ฉากนะครับหยิบได้หมดเนี่ยเห็นไหมครับ อ่ะถ้าเป็นกรณีอย่างสว่านนะครับเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้ นะผมว่าอยู่อย่างเงี้ยโอเคกว่านะเพราะเวลาเราหยิบเนี่ยเราหยิบแบบนี้ นี่ออกไหมครับเนี่ย นะ เอาแบบตามความเป็นจริงอ่ะนะฟึบเนี่ยมันก็จะถนัดมือกว่านะครับใช้งานได้คล่องกว่า เนี่ยทำงานได้เลยนะครับอันนี้คือในกรณีแบบคุณแบกเยอะแยะเลยนะเต็มเหนียวเลยนะครับแต่ถึงเวลาจริงๆอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับงานที่คุณใช้นะครับว่าคุณใช้อะไรบ้างนะครับเนี่ยผมชอบตัวนี้มากเลยนะตัวเก็บไม้ฉากเนี่ยนะครับ เก๋ดีที่ชอบคืออะไรวะเพราะไอ้ตรงนี้มันกว้างนะครับมันไม่เหมือนไอ้ตัวก่อนหน้านี้ที่มันจะแบบแต่ละช่องมันจะดูแคบดูบีบเพราะว่าก้นมันบีบตรงปากมันก็เลยแคบนะครับแต่นี่คือปากกว้างนะครับแล้วก็เนี่ยมันอิสระเวลาหยิบเวลาใช้มันง่ายนะครับนี่ยังมีอีกหลายจุดที่ยังไม่ได้คล้องนะครับเนี่ยพวกเนี้ยพวกคล้องพวกพวงกุญแจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมคล้องด้านซ้ายนะครับเพื่อมุมกล้องนะนะอันนี้คล้องอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแต่แล้วแต่คุณนะจะคล้องขวามือซ้ายมือนะครับเนี่ยอันนี้คล้องที่อยู่หน้าอยู่หลังก็แล้วแต่เราชอบชอบเลยนะเห็นไหมดูแบบว่า professional มากเลยแล้วก็ตัวเข็มขัดเองเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ดูเนี่ยตัวเข็มขัดนะครับเป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยผม เอว สี่สิบหก นะยังเหลือตั้งหลายรูนะครับนี่จริงๆยังยังขยับได้ไหม จริงยังเข้าได้อีกถ้าแบบแน่นๆนะครับก็ยังเข้าได้อีกรูหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอวสักห้าสิบก็ยังใส่ได้นะด้านด้านที่เหลือของเข็มขัดเนี่ยผมว่าก็เอาไปแขวนกับกระเป๋าอย่างอื่นนะได้อีกนะครับเนี่ยด้านด้านด้านว่างๆเนี่ยนะครับ โชว์พุงละประมาณนี้นะเดี๋ยวไปสรุปกันนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าตัว ดี ดับเบิลยู เอส ที สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับที่ผมเห็นนะเขาขายพร้อมกับตัวกระเป๋าแล้วก็ตัวเข็มขัดด้วยนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณถ้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะที่ผมเป็นอยู่ร้านเดียวนะผมก็เลยบอกราคานี้ไปเลยนะครับซึ่งวันที่ผมรีวิวเนี่ยยังไม่มีจำหน่ายนะครับเห็นที่ร้านเขาเขียนว่าจะขายได้สิบแปดนะสิบแปดตุลาคลิปที่ลงนี้ก็น่าจะเกินสิบแปดละนะครับก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ที่มันขายได้นะครับลงให้แต่ถ้าไม่มีก็นะวางดูลิงก์นั้นไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆนะเพราะว่าเรารีวิวก่อนเป็นกระเป๋าเครื่องมือคาดเอวตัวหนึ่งที่ราคาดีมากๆนะครับกับฟังก์ชันที่ให้มาแล้วก็วัสดุอุปกรณ์มีเข็มขัดมาให้ด้วยนี่ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับลายเข็มขัดนี่ก็คืออย่างที่บอกเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่เลยนะครับเออทีแรกผม search ในใน Lazada Shopee เนี่ยไม่มีเลยนะผมไป search ในเว็บต่างประเทศนะครับตัวนี้ต่างประเทศขายอยู่หกสิบเหรียญนะครับคูณสามเอาคูณสามง่ายๆเลยนะตอนนี้มันสามสิบเจ็ดแล้วนะเอาคูณสามเนี่ยหก สามสิบแปดแล้วอะคือ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วอะแต่นี่ผมเห็นนะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าราคานี้จริงนะก็คือถือว่า <laughs> ถูกกว่าเมืองนอกอีกนะครับราคาดีอุปกรณ์ดีวัสดุดีฝากพิจารณาแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบนะอุปกรณ์พวกนี้มันเหมือนเป็น gadget ตัวหนึ่งสำหรับงานช่างนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มเท่นะอย่างแรกเลยเท่นะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับฟังช่วงฟังก์ชันดีมากนะครับ ไปนะครับบ๊ายบาย